พูลวิลล่าป้ายแดงหลังเดียวในไทรโยคยังไม่เคยมีใครรีวิวมาก่อน คือเป็นอ่าง bathtub size ใหญ่ อาหารเช้าอาหารเย็นจองนวดได้คนละหนึ่งชั่วโมง butler นะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงตื่นแต่เช้าเนี่ยล่องเรือไปถึงไทรโยคใหญ่เลย มาเจอด้วยตัวเองเนี่ยมันสวยกว่าในภาพเยอะมากๆ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่แดนเนรมิตนะครับหนึ่งพูลวิลล่าที่อยากจะมามากๆ เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นพูลวิลล่าป้ายแดง และมีแค่หลังเดียวเท่านั้นในไทรโยคนะครับ วิลล่านี้เรียกว่าวังวิลล่านะครับ เป็นหนึ่งในวิลล่าที่อยู่ในวังนกแก้ว ซึ่งวังนกแก้วนะครับก็คือเป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งร้อยไร่และแอบกระซิบนิดนึงนะครับ ยังไม่เคยมีใครรีวิวมาก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ กับพูลวิลล่าสองห้องนอนหลังนี้ที่ว่ากันว่าเจ๋งที่สุด จะเจ๋งแค่ไหนตามมาเลยฮะ นี่คือวังวิลล่านะครับหนึ่งเดียวในไทรโยค โอ้โห สุดยอดความอลังการ ใครจะคิดนะครับว่ากลางแม่น้ำแบบนี้ กลางไทรโยคที่นี่จะมีวิลล่าลอยน้ำที่สวยขนาดนี้นะครับ นี่ โอ้โห อย่างแรกนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำรอเลยเข้ามาถึงนะครับก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะเป็นโซนที่ทั้งครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่แชร์กันตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้นะผมบอกเลยว่าจริงๆถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ ลองดูสิ ตรงนี้เป็นแผงประตูที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับ กับวิวที่สวยที่สุดวิวหนึ่งของไทรโยคนะครับ พามาดูในห้องก่อน เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถทานข้าวกันนะครับ ได้ประมาณ หกถึงแปด คนเลย ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนโซฟาห้องนั่งเล่น ซึ่งเราสามารถแบบรวมกันทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้สามารถอยู่ได้สิบกว่าคนสบายๆเลยนะครับ กับวิลล่าหลังนี้มาถึงในโซนของมินิบาร์นะครับ เครื่องชงกาแฟพร้อมทุกอย่างพร้อม แล้วก็แก้วไวน์แก้วแชมเปญคือแยกมาแบบเป็น category ให้หมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพาไป master bedroom ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องข้างบนก่อนดีกว่า เรียกว่าเป็น bedroom number two นะครับ ไปดูข้างบนกัน อย่าเพิ่งไป เพราะว่าตรงนี้ยังมีห้องน้ำ ซึ่งแยกเป็นสัดส่วนนะครับ คือเขาจะมีห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในห้องนอนสอง แต่เผื่อเพื่อนๆเนี่ยมานั่งทานข้าวมานั่งปาร์ตี้กัน ก็จะมีห้องน้ำในส่วนกลางแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำที่แบบ หอมมาก เขาใส่เครื่องหอมอะไรไม่รู้หอมจริงๆ ไปเราขึ้นไปดูชั้นสองกัน ต้อนรับสู่ห้องนอนที่สองนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนชั้นบนนะครับของวังวิลล่า มันเป็นเหมือนแบบห้อง feel ห้องใต้หลังคา แต่เป็นห้องใต้หลังคาที่แบบหรูมากๆอ่ะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าห้องนี้ก็จะมีวิวเหมือนกับข้างล่างเลย แต่จะเป็นวิวที่สูงกว่า และเราก็สามารถเปิดออกไปได้กว้างๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอด เนี่ยเราสามารถออกมานั่งชิลหรือว่านั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้โดยที่แยกกับโซนข้างล่างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากคือดีไซน์ตรงนี้นะ ก็คือเป็นห้องน้ำที่เขาทำโซนนะได้สวยมากๆนะครับ ก็คือโซนตรงนี้นะครับจะเป็นโซนที่เป็นโซนห้องน้ำนะก็แยกออกไป stand alone แบบนี้เลย ซึ่งก็จะเป็นสุขภัณฑ์อัจฉริยะด้วยนะครับ อ่างตรงนี้ก็จะเป็นอ่าง His and Her รวมถึงโซนนี้นะครับ เป็นโซนที่เป็นไฮไลท์จริงๆ คือเป็นอ่าง bathtub size ใหญ่มากๆเนี่ยเนี่ยผมลองลงมานั่งให้ดูนะ แล้วก็สามารถเปิด Open Air ออกไปสูดบรรยากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ได้แบบเต็มๆอ่ะ ถ้าไม่เกรงใจกล้องนี่ผมจะอาบน้ำตอนนี้นะ บรรยากาศมันได้จริงๆอ่ะดูดิ รวมถึงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ผมชอบดีไซน์เขานะเขาเอางานหินงานกระเบื้องเนี่ย มาตกแต่งเหมือนแบบสไตล์ modern พร้อมกับ rain shower ก็จะอยู่โซนนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะ เราอยากจะเปียกแล้วก็ออกไปข้างนอกก็ได้ หรือว่าจะเดินจากข้างนอกเข้ามาอาบน้ำตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนแห้งก็คือเป็นโซนที่เข้าสู่ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวพาลงไปดู Master Bedroom นะครับ กับสระว่ายน้ำที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนี้ ซึ่งวังวิลล่าหลังนี้นะจะสังเกตการดีไซน์คือเขาใช้ประตูแล้วก็กระจกนะครับ บานใหญ่มากๆนะเรียกได้ว่าแบบเป็น oversize สุดๆนะครับทำให้มันดูโล่งโปร่งสบาย แล้วก็หลังคาสูงทั้งหลังเลยอ่ะดูดิกระจกใหญ่มากอ่ะ และมาถึง Master Bedroom นะครับ ห้องที่ผมจองไว้เลยว่าคืนนี้ผมจะนอนที่นี่ นี่คือ Master Bedroom โอ้โห เรานอนตรงนี้นะ เตียงคือนุ่มหนา รู้สึกได้เลยถึงความหนานุ่มสบายนะครับ และเราสามารถมองออกไปเนี่ย คือแบบเป็นวิวใหญ่ ๆ ของแม่น้ำตรงนี้ นี่คือห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งจาก Master Bedroom เนี่ยเราสามารถเดินออกมาโซนข้างนอกได้เลยนะ นี่ อลังการไหมครับ Wang Villa คือจริงๆตอนแรกนะครับที่จองมาเนี่ยผมดูจากในภาพก็ว่าสวยมากแล้วนะแต่พอแบบมาเจอด้วยตัวเองเนี่ยโอ้โห มันสวยกว่าในภาพเยอะมากๆสระว่ายน้ำตรงนี้คือแบบยาวสิบเมตรนะครับ และถ้าใครที่คิดว่าสระว่ายน้ำสิบเมตรไม่พอนะครับตรงนี้มีสระว่ายน้ำใหญ่อีกหลายกิโลนะเนี่ยสามารถลงได้นะเขาจะมีชูชีพให้นะครับแต่อาจจะต้องแจ้งกับทางโรงแรมนิดนึงเรื่องของความปลอดภัยนะว่าจะลงและเดี๋ยวเขาจะมีเรือไปรับได้ซึ่งถ้าสังเกตจริงๆนะครับจะมีพื้นที่ที่เราสามารถมาพักผ่อนนะสบายอารมณ์เนี่ยได้เยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็น indoor ไม่ว่าจะเป็น outdoor โซนนี้และยังมี outdoor โซนข้างหลังนะครับซึ่งเป็นโซฟาขนาดใหญ่นั่งได้อีกสิบกว่าคนยังไม่รวมกับโซน outdoor นะครับที่เดินออกมาเป็น terrace จากชั้นบนนะมีแก้วมาแล้วนะฮะ <laughs> พามาดูนะห้องน้ำห้องนี้ก็แต่งสวยมากนะครับคือก็แต่งเป็นสไตล์แบบ modern นะแล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาได้แบบเยอะมากๆนะครับซึ่งเขาก็แยกโซนชัดเจนนะครับอ่าฝั่งนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำนะครับฝั่งนี้เป็นโซนห้องอาบน้ำพร้อมกับ rain shower หรือว่าถ้าใครอยากจะแช่อ่างจริงๆเนี่ยก็ชั้นสองนะเราจำกันได้มีอ่างไซส์ยักษ์ๆเลยวังวิลล่านี่คือแบบออกแบบดีจริงๆนะเวลาที่เรามาโรงแรมดีๆแบบนี้นะเวลาวัสดุอุปกรณ์เวลาเราจับเราอะไรมันจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมนะซึ่งที่นี่ทำได้ดีจริงๆนะครับสำหรับวังวิลล่าซึ่งวังวิลล่าเนี่ยเป็นแค่วิลล่าหนึ่งหลังนะครับในวังนกแก้วพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยไร่นะครับเดี๋ยวผมพาไปโซนพูลวิลล่าอีกโซนหนึ่งที่อยู่ติดกันดีกว่านะครับเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นโซนเพื่อนบ้านกันแล้วกันตรงนั้นมีอีกสิบเอ็ดหลังเดี๋ยวพาไปดูแวบๆก่อนที่เราจะไปโซนของพูลวิลล่าอีกโซนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับส่วนกลางเนี่ยก็คือเป็นห้องโถงที่แบบสามารถมาใช้เวลานะครับได้เต็มที่เลยเพราะแบบชอบมากคือแต่ละที่เนี่ยเขาทำแบบสังเกตนะครับเป็นหน้าต่างที่แบบสูงมากๆเพดานสูงโล่งโปร่งมากๆ มาถึงโซนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทางเดินไปเนี่ยสวยจริงๆนะ คือเราสามารถเดินในพื้นที่ที่แบบเป็นต้นไม้ใหญ่ๆบรรยากาศริมน้ำแบบนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับและโซนที่จะพาไปดูหลังจากนี้ก็คือโซนที่เป็นพูลวิลล่า raft มีทั้งหมดสิบเอ็ดห้องด้วยกันนะครับก็จะเป็นเหมือนแพลอยน้ำนี่แหละซึ่งแต่ละห้องก็จะมีพูลวิลล่าส่วนตัวนะครับซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นโซนที่มีแค่สิบเอ็ดห้องเท่านั้นเดี๋ยวพาไปดูสักห้องหนึ่งดีกว่านะ ซึ่งโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องนอนนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำแยกกัน แต่ไฮไลท์นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นโซนที่เป็นพูลวิลล่านะครับ ก็จะเป็นอ่างที่สามารถแช่น้ำนะ ได้แบบสบายๆ ชิลๆ ตรงนี้ก็จะเป็น daybed และตรงนี้นะจะเป็นโซนที่นั่งชิลได้สุดๆเลย นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนไฮไลท์นะครับ โซนที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่าวังวิลล่านะครับใหม่ล่าสุดเลย ถ้าห้องที่รองลงมาก็คือโซนนี้ก็คือพูลวิลล่าราฟ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้นะบอกเลยว่าอากาศดีมากๆ ตอนนี้นะครับอากาศประมาณสัก ยี่สิบ กว่าๆนะเย็นๆ สบายๆ แต่พอหลัง สองสาม ทุ่มเนี่ยเหลือ สิบ กว่าองศานะครับ ซึ่งเขาบอกเลยว่าตรงนี้เย็นสบายตลอดทั้งปี อันนี้ก็รวมอยู่ในแพ็กเกจอีกแล้วครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยนะครับ จะจองเวลาไหนก็ได้นะครับสำหรับการนอนนวดริมน้ำ อากาศดีบรรยากาศดี คนนวดก็นวดดีครับ ถือว่าเป็นการ relax และก็ชาร์จพลังได้ดีเยี่ยมเลย และนี่คือดินเนอร์สุดพิเศษนะครับของวังวิลล่า คือคนที่จองแพ็กเกจนะครับในวังวิลล่าเนี่ยซึ่งมีอยู่หลังหลังเดียวเนี่ยนะ คือเขาจะรวมให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อาหารเช้า อาหารเช้าก็คือจะมาเสิร์ฟที่นี่นะครับ เป็นแบบ private ส่วนตัวสุดๆ และที่สำคัญคือแบบอาหารเย็นเนี่ยเสียดายนะ ตอนนี้คือ sunset ผ่านไปแล้ว ตอนแรกบรรยากาศ sunset คือมันสวยจริงๆนะ การที่แบบนั่งอยู่ตรง sunset ตรงนี้ พร้อมกับอาหารเย็นแบบ full set แบบนี้ พร้อมกับไวน์นะครับ ยังไม่พอนะครับเขายังมีโปรแกรมนะ ไม่ว่าจะเป็นนวดนะ จองนวดได้คนละ หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้อยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียว รวมถึงตื่นแต่เช้าเนี่ยหลังอาหารเช้าเสร็จนะครับ เราจะไปล่องเรือกันนะครับ ไปถึงไทรโยคใหญ่เลย อันนี้คือแพ็กเกจทั้งหมดจริง ๆ ซึ่งแบบเอาจริงจองมาแบบเนี้ยคุ้มมาก คุ้มจริง ๆ ไม่ว่าจะมา สอง คนหรือมา สี่ คนจริง ๆ ห้องเนี้ยอยู่ได้ถึง หก คนเลยนะครับ ใครสนใจก็วังวิลล่านะ เดี๋ยวผมฝาก contact ไว้ให้ดีจริง ๆ และดูอาหารที่แต่ละอย่างแบบกุ้งแม่น้ำปลาแม่น้ำมาแบบดีจริง ๆอ่ะขออนุญาตลุยก่อนนะครับ นี่ แล้วเขาก็ยังมีแบบ butler นะ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อยากจะเอาน้ำแข็งเอาน้ำเอาเครื่องดื่ม เอาอะไรก็มาตลอด ลองชิมกุ้งแม่น้ำกาญจนบุรีหน่อยฮะ อืม ฟับนี่ฟับ โอเค อืม มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่แบบเป็นมุมสงบ เป็นมุมส่วนตัวที่ได้มาพักผ่อนจริงๆอ่ะ นั่งกินปุ๊บ เราเปิดเสียงเพลงคลอจากข้างในเบาๆนะ ส่วนข้างนอกก็มีเสียงน้ำไหลตลอดแบบเนี้ย โอ้โห happy มาก เดี๋ยววันนี้ ส่งไปนอนก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวตื่นมากับ full set breakfast ที่แบบเสิร์ฟ private ที่ห้องนี้ที่วังวิลล่า ชนทีนึงเย้ และตอนเช้าๆ อากาศดีๆ แบบนี้นะครับ ทางรีสอร์ทก็เตรียมเรือไว้นะครับ ซึ่งอันนี้อยู่ในแพ็กเกจของวังวิลล่าอยู่แล้วนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเลย มีเรือพร้อมคนนำเที่ยวส่วนตัวแบบนี้นะครับ พาไปเรียกว่าเป็น private boat trip นะครับ ไปดูน้ำตกไทรโยค และก็วิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านแถวนี้ได้เลย ลองดูกี่ทีกี่ทีก็สวยมากครับ ตื่นเช้ามาครับ โอ้ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันสดชื่นจริง ๆ นะ อยากจะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยหลังจากที่เรานั่งทานอาหารตรงนี้นะครับ เราก็นั่งชิลกันต่อนะ เชื่อไหมว่าอากาศเนี่ยลงไปแบบเหลือแบบ สิบเจ็ด สิบแปด จนหนาวอะหนาวก็เลยต้องย้ายเข้าไปนั่งต่อข้างใน ส่วนตอนนี้ตื่นเช้ามานะครับ อากาศก็ยังดีอยู่ นี่ขนาดเป็น breakfast ที่แบบผมจองเวลาแบบสายสุดๆเลยนะ ก็คือแบบประมาณเก้าโมงครึ่งนะ อากาศก็ยังแบบ ยี่สิบ ต้นๆ ใครจะคิดนะว่าแบบกาญจนบุรี พอเรายิ่งขึ้นมาข้างบนนะ อากาศมันเย็นสบายแล้วมันมีความชุ่มชื้นนะเพราะตรงนี้เป็นแบบเป็นป่าเป็นไม้ เป็นน้ำ อาหารเช้าเนี่ยของวังวิลล่าเนี่ยนะครับเขาก็จะมี list มาให้เลย ตอนกลางคืนเราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้นะว่าตอนเช้าเราอยากให้เขาเสิร์ฟอะไร เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดินเนอร์ไม่ว่าจะเป็น breakfast นะครับ ทุกอย่างคือเสิร์ฟสำหรับส่วนตัวแบบนี้ แล้วก็มี butler ดูแลตลอดนะครับ กาแฟหมดก็แค่กดเรียก หรืออยากจะเติมน้ำเติมอะไร เดี๋ยวสักแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็จะมากับรถ cart รถกอล์ฟแล้วเนี่ยนะ แล้วก็มาเสิร์ฟถึงห้องเลย ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องเจอใครเลย คือแบบใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นแบบ private zone ได้แบบเต็มที่จริงๆนะฮะอ่ะ มาเริ่มกันดีกว่า วันนี้นะครับ เมนูที่ผมสั่งก็จะเป็นแบบ egg benedict นี่ เมนูถ่ายรูปสวย เมนูคอนเทนต์ โอ้โห ก็ถือว่าแบบเป็นแบบบรรยากาศที่แบบสุดยอดนะ คือผมเองเนี่ยไม่ได้มาโซนนี้นะของกาญจนบุรีเนี่ยนานมากแล้ว ซึ่งทุกอย่างเนี่ยต้องบอกว่าแบบ perfect มาก ๆ โดยเฉพาะการที่มีบ้านนะ เป็นแบบพูลวิลล่าที่ชื่อว่าวังวิลล่ามาอยู่ที่ไทรโยคแบบนี้ มันเติมเต็มความ perfect ของทริปนี้จริง ๆ นะ ตื่นมาเชื่อไหมอากาศยัง สิบ กว่าองศา แล้วเนี่ยตอนเนี้ยบ่ายโมงแล้วอะลมยังพัดเย็นๆ สบายทั้งวันอยู่เลยอะและเอาจริงๆเนี่ยวังวิลล่านะถือว่าเป็นแพนะ แต่เป็นแพที่เป็นไซส์ใหญ่มากๆ และหลายคนที่เคยแบบมีอาการแบบสมมุติว่าต้องนอนแพหรือว่านอนอะไรที่แบบมันมีความเคลื่อนไหวและแบบบางคนมึนหัวนะ ผมบอกเลยว่าวังวิลล่าเนี่ยนิ่งมาก คือด้วยความที่เขาเป็นแพขนาดใหญ่นะ แทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราลอยน้ำอยู่ตลอดเวลา อ่ะใครสนใจก็มากันได้นะครับ วังวิลล่าเป็นห้อง top ที่สุดนะครับ อยู่ในวังนกแก้วพาร์ควิว แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครเอารถไฟฟ้ามานะครับ นี่เขามีที่ชาร์จให้แบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง Facility จริงๆต้องบอกว่านอกจากห้องพักต่างๆ แล้วนะเขายังมีห้องสัมมนาห้องจัดประชุมจัดเลี้ยง มีทุกอย่างเป็นแบบ full service นะครับ ก็ติดต่อมาแล้วกัน ทริปกาญจนบุรีเรายังไม่จบครับ เพราะว่าเราเอารถคันนี้มานะครับ Lotus Emeya ทริปนี้ต้องไปลุยกาญกันต่อ เดี๋ยวไปที่ไหนติดตามกันต่อนะครับ วันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และถ้าใครมีโอกาสมากาญจนบุรี อย่าลืมลองมาดูนะ วังวิลล่า สวยกว่าในภาพ โอ้โหได้สัมผัสแล้วบอกเลยว่ามีกลับมาอีกแน่ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊ก
อ๋ออ๋อเออ ใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้ถอดปลั๊กจะไปยังไงอ่ะ นี่ โอ้โห แน่นอนจริง
ครับ อ่ะเรียบร้อย